เชฟโรเลตสีบรอนซ์เงินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมรถสองคันนี้นะครับ กัน แล้วก็กระเด็นมากระแทกหน้ารถเมล์ทำให้รถเมล์เนี่ยก็เสียหลักพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
นี่คือตำหนักนะคะตำหนักของพระแม่กวนอิม
ส่งผลให้ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงหนึ่งคนที่นั่งอยู่เบาะหน้าได้รับบาดเจ็บ
พระมหาโพธิสัตว์นะคะเป็นบ้านสวรรค์นะคะ วันนี้อาจารย์กุ้งนะคะก็ได้เตรียมนะคะสถานที่นะคะเพื่อที่จะ
ส่วนคนอื่นๆบนรถถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนะฮะไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ให้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะได้มากราบไหว้นะคะบูชานะคะในครั้งนี้นะคะ
ขณะที่คนขับปาเจโร่สีบรอนซ์เงินยอมรับว่าผมเนี่ยหลับในแล้วก็ยินดีจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง
นี่ก็จะมีซีอุยนะคะซีอุย
พร้อมกับยกมือขอโทษโดยไม่มีท่าทีที่จะหลบหนีแต่อย่างใดนะครับ
ซีอุยพระฤาษีนะพระฤาษีอะไรอุย
ส่วนรถเชฟโรเลตที่มาด้วยกันเนี่ย3 คนฮะคือพ่อแม่ลูก
ซีอุย เป็นซีอุยฤาษีเขี้ยวเพชรนะคะวันนี้ก็
กำลังจะไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคุณปรากฏว่าผู้เป็นแม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
มาติดตั้ง
ลูกศิษย์ฤาษีเขี้ยวเพชร
นะครับ นอกจากนี้
ฮะ
ลูกศิษย์ฤาษีเขี้ยวเพชร
ผู้บาดเจ็บ
อ๋อเป็นลูกศิษย์หรือไอเป็นฤาษีเขี้ยวเพชร
ความสะอาดของรปภที่อยู่ริมถนนเนี่ย
แม่นครับ
โอ้นี่เป็นลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ฤาษีเขี้ยวเพชรนะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะครับ รวมแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์
วันนี้ก็ได้มานะคะจัด
5 นะฮะทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นะคะช่วยอาจารย์กุ้งนะคะในการจัดเตรียมนะคะ
ที่เกิดเหตุนะครับได้มีเจ้าหน้าที่จาก
ติดกรอบรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราศรัทธาแล้วก็บูชานะคะ
สอบสวนนะฮะแล้วก็ตำรวจ กรุงเทพมหานครตำรวจสน.
นี่ก็ตำหนักก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
พระโขนง
แฟนคลับนะ
แล้วก็ต้องซ่อมแซมเสาไฟที่หักโค่น
นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศก่อนนะคะ
รวมทั้ง
ให้แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านได้เห็นบรรยากาศด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ
ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวนะครับตอนนี้ก็
สาธุสาธุนะคะ
พยายามที่จะเปิดการจราจรในทุกเส้นทางแต่ก็ต้องเนี่ยเก็บพวกเศษซากอะไรต่างๆรวมถึงเรื่องของเสาไฟแล้วก็ฟุตบาททางเท้านี่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชม ไหม้หน่อยค่ะเวลาที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยโอ้โหคนที่เป็นเจ้าของบ้านคว้าข้าวของอะไรได้
นี่พระนะคะการที่เราจะจัดเตรียมนะคะดูความเหมาะสมนะคะ
คว้าแล้วก็รีบหนีออกมานะ แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะไฟมันมาโหมลุกไหม้บ้านกลางดึกแบบนี้ค่ะเจ้าของบ้านนะอุ้มอะไรได้ก็อุ้มออกมา
พระกับเทพนะคะเราจะต้องควรอยู่ระยะห่างกันนะคะอยู่หรืออยู่คนละมุม นะคะ ทางนี้โซนนี้ก็จะเป็นของเทพโดยตรงนะคะแล้วก็จะมีทั้ง
คว้าของ ความ หนีไฟ ไหม้ออกมาค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ไฟกำลังลุกไหม้บ้านของแม่น้ำเย็นนะคะโสขวัญฟ้าอยู่ที่บ้านผักหวานพัฒนาที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยตัวของเจ้าของบ้านนะไม่ได้อยู่บ้านนะแต่ไปอยู่กับญาติอยู่ที่กรุงเทพแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอุ้ยกลางดึกประมาณ5
แล้วก็ มีทั้ง ของขลังนะคะแล้วก็ด้วยองค์เทพด้วยพระฤาษีพ่อแก่มหารวยพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำนะคะนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็มีพญาครุฑนะคะแห่ง มหาอำนาจมหาบุญมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะนี่ก็จะมาการติดก็คือจะวันนี้จะมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงหน่วยงานแล้วก็เข้ามาฉีดน้ำดับไฟอันนี้ตอนที่รถน้ำมาแล้วนะคะ
แชร์นะคะให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นนะคะในการที่เราจัดเตรียมนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น ไฟไหม้ของมาแล้วก็มีลมกระโชกแรง
ห้องเทพ
ไฟมันก็ยิ่งลุกไหม้แบบรวดเร็วอะค่ะบ้านเสียหายทั้งหลังเลยนะแล้วมันก็ลาม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อเสริมบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาลนะคะ
ไหม้บ้านที่อยู่ใกล้ๆด้วย
มาทางโซนนี้นะคะจะเป็นโซนขององค์พระพิฆเนศนะคะปรางเสวยสุขนะคะ
ที่ฉีดน้ำ 2 ชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชม
เป็นปราง
พอฉีดน้ำ
มหาอำนาจ มหาเศรษฐีแล้วก็
ดูบ้านของลุงนะคะโอ้ไฟไหม้ทั้งหมด
ปรางเทพประธานพรนะคะเห็นไหมคะแฟนคลับนี่นะคะ
ส่วนอีกหลังหนึ่งค่ะเป็นบ้านของนางสาวปล้องเสาวพันธ์ก็คือเป็นคุณป้าปล้องนะอยู่ใกล้ๆกันไฟไหม้เสียหายบางส่วนน้องสาวเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บถูกกระจกบาด ตอนที่กำลังขนข้าวขนของเนี่ยหนีไฟไหม้ทีนี้ปัญหา
นี่ใส่เสื้อพญานาคนคราชนอกโลกเลยนะคะนี่ ซีอุยนะคะซีอุย <laughs> น้องซีอุยนี่ก็คือ ได้มาจัดเตรียมนะคะกว่าจะสำเร็จได้นะคะอาจารย์กุ้งต้องขับรถไอ้บ้านเรานี่ห่างไกลจากในเมืองก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะอุยเนาะ
อุ้มกระปุกออมสิน
นะคะ
อุ้มพระแก้วมรกต
นี่ค่ะติด
ฉวยอะไรได้เนี่ยหยิบออกมาเลย
นะคะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมนี่อันนี้
คนที่จะมีศีลมีธรรมในตัวเองนะคะคนนั้นจะต้องมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะที่จะได้มาอยู่ใกล้อาจารย์กุ้งนะคะ อุ้ยอยากพูดอะไรบ่ บ่ค่อยฟัง
บอกยังไม่เก่งหรอกครับ
เอาทำไปทำไป
ที่ไล่สดไล่สดเลย
เป็นอัดคลิปวิดีโอจะอัดคลิปวิดีโอแล้วก็จะมีท่านจตุคามรามเทพนะคะกรอบรูปนะคะแล้วเราก็จะมีดาบซามูไรนะคะ เป็นสิ่งที่ปราบมารได้เลยนะคะ นี่ห้องเทพนะคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ อาจจะรกนิดนึงนะคะทางนี้จะเป็นโซฟานะคะจัดผ้าม่านให้เป็นส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมตอนนี้ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะนี่ในห้องเทพก็จะมีคอมพิวเตอร์นะคะก็เวลาอาจารย์กุ้งนั่งทำงานนะคะก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะคะเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกบรรยากาศนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ ก็จะต้อนรับนะคะแล้วก็อาจารย์กุ้งก็จะมีการปลูกหมากนะคะเป็นธรรมชาตินี่ปลูกหมากมานี่มาประมาณ5 ปีแล้วนะคะ ก็จะสมบูรณ์นะคะเป็นตำหนักบ้านสวรรค์แห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ ร่มรื่นนะคะเย็นสบายนะคะ นี่ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดชอบนะคะในช่องของคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะหรืออาจารย์กุ้งในช่องของสุนิพาสิงห์ทองนะคะเข้ามาติดตามรับชมได้นะคะไม่ผิดหวังนะคะแล้วก็ทุกท่านก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะกราบไหว้ขอพรนะคะอาจารย์กุ้งอยู่ขอนแก่นนะคะมีคนเขาถามว่าอาจารย์กุ้งอยู่จังหวัดอะไรอยู่ขอนแก่นนะคะเป็นตำหนักพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ มีโทรศัพท์มาไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยโทรกลับไปก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันที่4นี้ก็จะมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งมานะคะมาหาเข้าพบอาจารย์กุ้งให้ช่วยเหลือนะคะหลายๆอย่างแล้วก็เปิดดวงชะตาด้วยนะคะเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นนะคะด้วยองค์เทพเหล่าเทวดานะคะ ก็คือเทพเทวดาท่านสามารถที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นชะตากรรมทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ด้วยองค์ท่านท่านจะมีฤทธิ์มีเดชนะคะ และท่านก็จะมาสร้างบารมีกับอาจารย์กุ้งนี่อาจารย์กุ้งทำบายศรีพญานาคนะคะ นี่นะคะก็สี่เสียนเลยนะคะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ก็ยังเก็บท่านไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงนะคะ แฟนคลับ นี่ก็เป็นองค์พระพิฆเนศปางมหารวยนะคะ ที่ยืนเหยียบอยู่ที่ ตำหนักนะคะตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์เจ้าค่ะ นะคะ สุขกายสุขใจมีบุญมีบารมีอยู่ใกล้ชิดเลยนะคะ ด้วยบุญด้วยบารมีเลยแล้วกันนะคะ แฟนคลับนะ อันนี้หล่นลง สาธุสาธุนะเจ้าค่ะนี่ ด้วยพญานาคนคราชนอกโลกนะคะ ท่านสุวรรณีนคราชนคราชนอกโลกองค์สีทองนะคะพี่อาจารย์กุ้งก็เตรียมบ่อน้ำนะคะ เป็นบ่อน้ำบริสุทธิ์เลยนะคะ เพราะว่าพญานาคท่านจะชอบบ่อน้ำนะคะ เราไม่ต้อง สิ้นเปลืองเงินทองอะไรมากมายนี่โอ่งเป็นโอ่งมังกรสมัยเก่านะคะนี่ นะคะ อาจารย์กุ้งก็เก็บโอ่งนี้ไว้นะคะ แล้วก็มาใส่น้ำให้กับท่านนะคะ เป็นเรียบๆนะคะ เรียบง่ายนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ให้เห็นบรรยากาศตำหนักสวรรค์บ้านพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ กับประมาณสักกลางๆของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ต้อนรับลูกศิษย์ทุกท่านเลยนะคะ ที่จะเข้ามากราบไหว้สักการะพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ ประตูสีฟ้านะคะ แฟนคลับนะนี่รถของอาจารย์กุ้งเดี๋ยวบ่ายนี้ก็ต้องไปขนของอีกนะคะ ทยอยขนนะคะ เพราะว่าอาจารย์กุ้งก็ย้ายมาอยู่ที่ตำหนักพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ ที่อาจารย์กุ้งได้ตกแต่งไว้เพื่อรอนะคะ เพื่อรอถึงโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญบารมีพร้อมๆกันพร้อมกับองค์เทพเราเทวดานี่ศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะ นี่ก็บริเวณบ้านนะคะ ก็จะเป็นพี่ชายคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ ท่านก็จะเป็นคนทำสวนให้นะคะ ตกแต่งบ้านให้นะคะ ให้อยู่ร่มเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีแตนด้วยนะคะ แฟนคลับ บ้านอาจารย์กุ้งนะคะ หรือบ้านองค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะตำหนักสวรรค์ท่านก็มีแตนมีผึ้งนะคะ มาอยู่นะคะ เป็นทหารกองทัพเลยนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองตำหนักสวรรค์พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ หรือเราเรียกกันง่าย ๆนะคะ ก็คือท่านมาโปรดเรานะคะ พระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ ท่านเป็นเทพประทานพร ขอพรได้ดั่งใจนะคะ ขอให้เราจงยึดมั่นคติธรรมของอาจารย์กุ้งก็คือ จงคิดดีพูดดีทำดีแต่งตัวให้ดีชีวิตของเรา ดีแน่นอนเจ้าค่ะนู่นลังแตน เห็นลังแตนไหมคะ แฟนคลับนู่นลังแตนนะคะ แตนลานนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ แฟนคลับนู่นนะคะ นะคะเขาก็มาอยู่มาอาศัยกับเรานะคะ เราก็ไม่เคยไล่แม้แต่นกพิราบนะคะประมาณ10กว่าตัวก็มาอยู่ที่นี่นะคะมาพักอาศัยนะคะที่นี่นะคะเพราะว่าท่านก็โปรดสัตว์นะคะแล้วก็โปรดมนุษย์ทุกท่านนะคะ ที่จะได้หลุดพ้นชะตากรรมนะคะคนเราเกิดเป็นมนุษย์นะคะต้องทำแต่ความดีนะคะ แล้วก็แก้กรรมนั่นเองนะคะการที่เราแก้กรรมบางคนก็โดนขุนไสยสายมนต์ดำนะคะ โดยการไม่ชอบกันนี่แหละค่ะก็ทำไสยศาสตร์สายมนต์ดำพวกสายเขมรนี่น่ากลัวนะคะ คนที่เล่นไสยศาสตร์สายมนต์ดำพวกนี้นะคะก็ผิวจะคล้ำดำนะคะไม่มีเสน่ห์เลยนะคะพวกนี้ของก็จะกินตัวเอง เราอย่าเข้าไปยุ่งโดยเด็ดขาดนะคะเราเอารวยด้วยบุญด้วยบารมีของเรานี่แหละค่ะ นี่รถของพี่ชายนะคะแฟนคลับรถท่านนะคะนี่รถของอาจารย์กุ้งและส่วนนี้ก็รถตู้นะคะ เผื่อได้ไปทำบุญที่วัดไปถวายข้าวนะคะก็จะใส่รถตู้คันนี้ไปนะคะ ให้เห็นบรรยากาศตำหนักสวรรค์บ้านพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ หน้าบ้านนะคะ บรรยากาศนะคะเรียบง่ายนะคะแล้วก็จะมีลูกแมวประมาณ16ตัวนะคะเป็นแมวจรจัดมาอยู่ด้วยนะคะอาจารย์กุ้งก็ได้เลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ไง น้องสามน้องสามจ๋าทำอะไรลูกจ๊ะอี หนูกินข้าวอิ่มแล้วเหรอ แสนรู้แสนรู้นะคะแสนรู้เอาน้องสี่ น้องสี่จ๋าทำอะไร
เวลาที่จะเอาลูก
เอาน้องสองนั่นผิวเขาสวยขนสวยมากเลยก็จัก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 เอ้ยน้องสี่เนี่ย
ญาติพี่น้องคอยช่วยดูแลน่าจะช่วยลดเหตุการณ์
น้องสามลงมาแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวอาจารย์กุ้งตอนนี้อาจารย์กุ้งก็มาต้มนะต้มสมุนไพรนะคะทำยาสระผมนะคะนี่แหละค่ะสูตรนี้ยากมากนะคะนี่เป็นสูตร เป็นสมุนไพรนะคะทำให้ผมดกดำแล้วก็ชะลอวัยได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะสาธิตอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะให้เห็นตำหนักก่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะปลูกหมากไว้นะคะแฟนคลับลูกหมากหมากนี่ดกมากเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์กุ้งจะพาเห็นลูกหมากนะคะอันนี้ต้นนี้ไม่สูงนะคะต้นหมากนี่ ดูลูกหมากสิคะนี่เป็นยานะคะ เมล็ดเขาเนี่ยนะคะเม็ดเขาอยู่ข้างในเนี่ยนะเอามาต้มนะคะคนไหนเป็นนิ่วนะคะ นิ่วในไตหรือนิ่วในถุงน้ำดีนะคะเราเอาข้างในมาต้มได้เลยนะคะนี่หมากนะคะ นี่เห็นไหมคะหมาก
กับเขาวเหลืออีกหยังบ่
เอาในตู้เลยกันไอ้ กุ้งไปกับเขาเนี่ยพี่ชายนะคะ คุณสมพงษ์ช่องนี้ช่องคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ นี่ตอนนี้วัยอายุเท่าไหร่ไอ้พวกเท่าไหร่แล้วไอ้พวก57หรือ 58
58 ย่าง59
นี่คุณสมพงษ์นี่ช่องคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ นี่คืออีกห้องนึงเป็นห้องส่วนตัวนะคะ
เอาพวกเรา
ไอ้พงเบิ้งโน่เดี๋ยวเป็นมึงไอ้ นี่เด้กับเข่าไปไอ้นี่เด้นี่ห้องครัวคุณสมนี่นั่นน่ะนั่นเด้ไอ้พงมีปนนี่เด้อีกนั่นนี่เด้
พูดบ่กินพูดบ่กิน
บอนี่ไอ้พงนี่ไก่ มีสมผักในพงอ๋อโอเค ไก่ได้ไอ้พงไก่อ่ะ เอาไก่อยู่นี่เนี่ยมาเอาแม่ไก่กับปนอยู่นำกันไอ้แล้วไอ้เอาปนเขาตู้เย็นให้กุ้งนะ เดี๋ยวมันจะเสียแล้วกุ้งจะไปกินกับข้าวเจ้าทอดไข่เจียวแซ่บปนน่ะ นั่นล่ะไอ้เอาข้าวเหนียวนั่นก็ได้นั่น น่ะสมผักก็มีเนี่ยได้ไก่ก็ห่อขาวๆนี่ นั่นเด้ห่อขาวๆเออนั่นล่ะแล้วกุ้งแบ่งให้อ้ายกับสมผักกันนะ
ครับผม
เออ นี่นะคะ นี่ก็ห้องครัวนะคะ สบายๆนะคะ เรียบๆง่ายๆนะคะ ให้เห็นบรรยากาศนะคะ
ผ่านมาพอดีโอ้โหต่างฝ่ายท้าทายกันตะโกนข้ามหัวรถคันอื่นเลยนะคุณนะ
แล้วก็ดูค่ะ
ก่อนที่กลุ่มเนี่ยจะขี่รถไล่ตามรถเมล์ไปจนมาถึงแยกตรงเนี้ย
นี่ทำความสะอาดขนแล้วเหรอเด็กๆทำความสะอาดขนแล้วเหรอ ฮะ ให้เห็นบรรยากาศสถานที่ตำหนักพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ ถ้าใครได้มานะคะก็จะมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ ท่านก็จะให้เรานะคะ หลุดพ้นชะตากรรมได้ ยิ่งรวดเร็วด้วยนะคะ และอาจารย์กุ้งอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะคะ นี่ค่ะตำหนักนี่ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็แยก
ไหนอุ้ยติดยัง
เหตุการณ์หนึ่งแล้วนะคุณ
ปนกับแสบไอ้พงแต่พี่พงแกไม่ชอบกินปนแล้วมักซุปบักเขือไปเส้นไหมอุ้ย
ซุปบักเขือบ่มีเจ
เออมื้อนี้ซุปหน่อไม้เด้มื้อวานก็ซุปหน่อไม้มาเด้เนาะ
ว่านี่ซุปหน่อไม้มื้อนี้
ปน
ปนปลา
ใครเฮ็ดให้
แม่เฒ่าเราเฮ็ด
อ๋อแม่เฒ่าเฮ็ดให้แซ่บแซ่บ สมผักก็แซ่บสมผัก ถ้าเป็นได้ใส่ต้นหอมจักหน่อยเนาะใส่ต้นหอมเนาะ
แบบสมผักต้นหอม
เออใส่ต้นหอมเออใส่ต้นหอมผสมต้นหอมกับแซ่บได้สมผักอ่ะ ปรับไหมมันบ่
ปรับให้มันใส่เสมอกัน
นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะ นี่แหละค่ะ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยรวบวัยรุ่นเลือดร้อนได้2คนคุณอายุ16เอง พร้อมกับระเบิด
เสียอนาคตเลยเหรอ
ลูกที่ยังไม่ได้ปานะฮะก็ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่ให้น้องเนี่ยมาเก็บ
ถ้าเราจะมาพูดถึงนะคะ นี่เราไปเรื่อยเดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็จะชี้นำชี้แนะนะคะ ให้ทุกท่านนะคะทะเลทุกข์นะคะเป็นอย่างไร รู้จักว่าทะเลทุกข์ไหมอุ๋ย ซีอุย
ครับ
รู้จักทะเลทุกข์ไหม
บ่รู้จักเลย
ทะเลนี่ก็คือมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ ใครว่ายน้ำผ่านไม่ได้ก็คืออุปสรรคมันเยอะนะอุ้ย
ครับ
ทะเลทุกข์เนี่ยนะก็คือโรคนี้คือทะเลทุกข์นะคะ ในโลกของใบนี้นะคะเขาเรียกว่าทะเลทุกข์นะคะ ทุกคนอยู่ท่วมกลางมหาทะเลนะคะ ทุกถ้าหากขาดสตินะคะ ปล่อยให้ร่องรอยไปเรื่อยๆ ก็จะยิ่งไม่เห็นฟากฝั่ง ยากที่จะช่วยเหลือตนเองนะคะ คนรวยก็จะมีความทุกข์ใจแบบคนรวยนะคะ คนจนก็จะมีความทุกข์ใจแบบคนจน มีแต่เทพเทวดาบนสวรรค์เท่านั้นที่ไร้ทุกข์เสวยแต่สุขอย่างมีอิสระแล้วก็เสรี นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทั้งหลายนะคะ จง ลองนะคะลองมาปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คนเราอย่าไปหลงลืมตัวทั้งหลายนะคะ คนเราต้องมีการหลุดพ้นจากห่วงทุกข์นะคะจำต้องละทิ้งความโลภความอยากนะคะบำเพ็ญธรรมแสวงหา นะคะอริยผลนะคะ เพื่อให้หลุดพ้นจากความเกิดความตายนะคะ มุ่งสู่แดนนิพพานชาติต่อไปไม่ต้องตกอยู่ในวัฏจักรสงสารอีกนะคะ ก็ส่วนมากนะคะ คนเราต้องทำความดีนะคะ ครั้งใดก็จะเกิดความสุขใจ เมื่อทำความชั่วครั้งใดจิตใจก็จะทุกข์ร้อนไม่เป็นสุขนะคะ เหตุนี้จึงได้เชื่อว่า คนดีขึ้นสวรรค์ คนชั่วลงนรกนะคะ คนดีย่อมสบายใจ คนชั่วย่อมทุกข์ใจจริงไหมซีอุย
แม่นครับ
นานแหละอาจารย์กุ้งจะมาเล่า ความรู้สึกนะคะ เรื่องทะเลทุกข์ความทุกข์เนี่ย ความทุกข์ใจเกิดจากความโลภและตัณหาทยานอยากนะคะ ถ้ารู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ย่อมไร้ทุกข์นะคะ นี่ค่ะให้ อาจารย์กุ้งก็มานั่งกำกับนะคะของซีอุยนะคะ ลูกศิษย์ฤาษีอะไรนะ
ฤาษีเขี้ยวเพชรครับ
ฤาษีเขี้ยวเพชรโอ้โหอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
แม่นนะครับ จังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยครับ
โอ้ ตำหนักท่านมีใช่ไหม
พูดเด้อเจ๊อยู่ทางบ้านไอ้นั่นเด้อ ตะกี้เราอยู่ไอ้หลังสนามกีฬาเราย้ายออกไปพุ่นแล้ว
เป็นฤาษีนั่นบ่
แม่นครับ
คือย้ายไป
ฤาษีปุ้ยนะ
บ่รู้จัก
เจ๊บ่รู้จักแต่
บ่เคยไปตำหนักจังซี่จักเที่ยดอกบ่เคยไป
เราก็เป็นนับถือเทพคือจังเจ๊
แต่ว่าเขาไปทางสายฤาษี
แต่ว่าเราเป็นเทพไอ้นั่นเทพอิหยังก่อน
แบ่งกันไป
ครับ
ของอาจารย์กุ้งจะเป็นเทพสายทางพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์ส่วน
เจ้าแม่กวนอิม ของเรามันเป็นไอ้พระไอ้นั่น
ของ
เป็นไอ้อิหยังคล้ายๆพระนารายณ์อ่ะ
นั่นแหละมันก็จะเป็นเทพอีกแบบหนึ่งเห็นไหมมันก็จะมีคนที่เขานับถือกันไปนะคะ
แม่นครับ
แต่คือคนไหนที่ คือเชื่อแล้วก็ศรัทธาเนี่ยทุกอย่างเราสำเร็จหมดนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความทุกข์ใจเกิดจากความโลภและตัณหาทะเยอทะยานนะ
เพิ่นว่าเราก็เป็นศิษย์หลวงปู่โสรส เป็นลูกศิษย์หลวงปู่โสรส ครับ
ถ้ารู้จักพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ย่อมไร้ทุกข์นะคะถ้าว่าความรู้จักพอของมนุษย์ช่างหาได้ยากจริงๆนะคะ ตัณหาความอยากของจิตใจคนไม่มีความสิ้นสุดนะคะ จึงว่าอยากจะพ้นจากความทุกข์ได้เมื่อใดที่เกิดความทุกข์ใจ เลือดลมภายในร่างกายย่อมไม่อาจหมุนเวียนไปตามปกติ จึงเป็นที่มาของโรคพยาธิต่างๆนะคะ ผู้ที่ร่ำรวยก็มุ่งหวังจะร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ โรค นะคะ โลภอย่างไม่รู้สิ้นสุดเพียรพยายามค้นคิดหากลยุทธ์วิธีการต่างๆ เพื่อหวังจะเพิ่มความร่ำรวยดังนั้น จึงได้ว่าความทุกข์เกิดจากความไม่พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ เพราะสรรพสิ่งล้วนแต่ทุกข์นะอุยเนาะ
ครับ
ทุกข์มากนะคะ นี่นะคะ อาจารย์กุ้งก็จะมาพูดเรื่องทะเลทุกข์นะคะ
ซีกขวากะโหลกยุบเลยนะคะ
นี่ค่ะในห้องเทพนะคะ ด้วยญาณบุญบารมี
อยู่บนถนนด้วย หมวกใบนี้ ส่วนรถบิ๊กไบค์เนี่ยเป็นบิ๊กไบค์ CBR 500R เนี่ยนะคะที่เสียหลักไปพุ่งชน barrier เหตุการณ์นี้คนเจ็บก็คือคนที่ซ้อน
อาจารย์กุ้งก็จะมาบอกทุกท่านนะคะ เรื่องสี่จอมมารนะคะสี่จอมมารนะคะ สี่จอมมารคืออะไรอุยซีอุย สี่จอมมารมันก็จะมีสุรากามราคะสมบัติโมหะ คือสี่จอมมารนี้เป็นอุปสรรคขวางกั้นการบรรลุผลต่างๆ จงอย่าได้ประมาทสี่จอมมารนี้นะคะ มนุษย์ชอบเข้าใกล้และหลงไหลที่สุด เพราะสี่จอมมารนี้มีมนต์ขลังนะอุยมีมนต์ขลังแรงมากสามารถทำให้ผู้คนลุ่มหลงจนถอนตัวไม่ขึ้น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ ก็มีหลายคนที่เคยตกอยู่ในใต้อำนาจของสี่จอมมารนี้นะคะ สุรานี่น่ากลัวนะ มีสุรา มี มารราคะนะ แล้วก็มารสมบัติ แล้วก็มารโมหะนี่นะ ไม่ธรรมดานะคะสี่จอมมารนะคะ เดี๋ยวอาจารย์กุ้งก็ค่อยว่าอีกทีนึงก็คือ เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ จะดีที่สุดนะคะ นี่ ก็ โดยคติธรรมเล็กๆจากอาจารย์กุ้งนะคะ ด้วยญาณบุญบารมีแห่งพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ นี่ก็ของนี่ยังไม่ได้ออกนะในเนี่ยจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเลยนะคะ ที่ต้อง จัดเตรียมอีกทีหนึ่งนี่ก็คือเราเอาทำไมเอาออกเอาเข้าละอุย
อ๋อต้องหาเหลี่ยมใส่
อ๋อหาเหลี่ยมใส่บ่
เจ๊ แม่นครับ
บ่ได้แกะออกมันบ่ตรงนั้นบ่
กันมันบ่ได้เขาก็จัดใหม่ล่ะเจ๊เฮ็ดจังได๋ล่ะ
จ้าเอาจัดให้ดูสวยงามนะ จัดให้ดูสวยงาม
ติมนะครับแต่ว่ามีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชม
นะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะเจ้าค่ะสุขกายสุขใจก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดชอบในช่องของคุณสมพงษ์สิงห์ทองแล้วก็อย่าลืมช่องอาจารย์กุ้ง ช่อง YouTube สุนิภาสิงห์ทองนะจ๊ะอาจารย์กุ้งกับพี่สมพงษ์สิงห์ทองเป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยนะคะ ว่าเพื่อจะมาแผ่นะคะให้กับทุกท่านได้หลุดพ้นชะตากรรมทั้งหลายนะคะเดี๋ยวตำหนักก็พร้อมและอีกประมาณสักกลางๆเดือนพฤศจิกาก็พร้อมนะคะคนไหนที่วันนี้ก็มีลูกศิษย์มาบูชาน้ำมนต์ประมาณ5ชุดอยู่เดี๋ยวอาจารย์กุ้งต้องวันนี้ อุ้ยซีอุยเมื่อวานนี้มันเป็นวันพระเนาะ
ครับ
วันนี้อาจารย์กุ้งจะทำน้ำมนต์นะคะให้กับลูกศิษย์นะคะอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็มีหลายจังหวัดแถวทางใต้ด้วยนะคะ ทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี่น้ำมนต์เหลืออยู่2ขวดตอนนี้เดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกนะคะไว้ใต้ฐานพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะได้ คนไหนที่โดนคุณไสยสายมนต์ดำนะคะก็ใครอยากได้น้ำมนต์ก็ทักทายมาทาง ID Line 0817175079 นะคะแล้วก็จะมีเสื้อพญานาคนาคราชนอกโลกนะคะที่อาจารย์กุ้งให้ลูกศิษย์บูชานะคะราคาไม่แพงนะคะนี่ซีอุยนะคะท่านก็ได้ใส่นะคะนี่แหละค่ะ
ซุ้มร้านค้ารถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าราย
ใส่สวยงามมากสีดำนะคะพญานาคนาคราชนะคะ
ขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ 16:49
ก็นะอยู่บ่ ก็อัดคลิปไปด้วยคุยไปด้วยนะคะใส่กรอบให้ดูสวยงามนะคะให้ลงล็อกเนาะ
แม่นครับเจ๊ไม่ต้องบ่งาม
ให้มั่นคงแล้วก็ให้มั่นคงแล้วก็ลงล็อกให้สวยๆเนาะ ซีอุยหันหน้ามาหาสิดูเสื้อพญานาคหน่อยสิ
ครับ
ใส่เสื้อพญานาคหน่อยนะเสื้อนี่เสื้อพญานาคนะคะ
ครับ
นี่แหละค่ะหน้านะคะ มีฤทธิ์มีเดชนะคะมีโชคมีลาภได้เลยนะคะ อ๋อนี่มีแฟนคลับโทรเข้ามา มีแฟนคลับโทรเข้ามาด้วยเดี๋ยวกำลังอัดคลิปวิดีโอ เดี๋ยวบ่ายนี้ก็ต้องเดินทางไป อีกที่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะไป ขนของมาหลายอย่างเลยนะคะนี่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะแฟนคลับทำไปจัดไปนะคะ สาธุสาธุเจ้าค่ะขอบพระคุณค่ะ